ประตูหน้าจะเป็นแบบ ประตูบานเปิดคู่เข้าใน ติดตั้งดิจิตอลล็อกนะคะ งานสีขาวค่ะ หน้าต่าง จะพา วนดูนะคะ อันนี้อุปกรณ์การเก็บงานของเรานะคะ ทั้งทำความสะอาด ดูภายนอกก่อนนะคะ หน้าต่าง บานเปิด แล้วก็ หน้าต่างบานเลื่อนแบ่งสี เดี๋ยวรอทำความสะอาดภายใน หน้าต่างบานกระทุ้ง ห้องน้ำหน้าต่างบานกระทุ้ง นี่จะเป็นส่วนของห้อง ต่างๆที่ใช้เป็นหน้าต่างบานเปิดนะคะ บ้านของลูกค้าจะอยู่ติดกับถนนมอเตอร์เวย์เลยนะคะ เสียงจะค่อนข้างดัง เสียงจากนอกบ้านจะดัง งานติดตั้งบ้านทั้งหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวดูจากภายในเนาะอันนี้กำลังเก็บงานคลีนงานกัน ขอน้องไปหน่อย เอ๊ะ บานเลื่อนแบ่งสี่ ทีมช่างเตรียมตัว ขนของขึ้นรถกลับแล้วนะคะ บ้านหลังนี้เป็นกระจกเทมเปอร์นะคะ อันนี้บานเปิดค่ะ หน้าต่างบานเปิด ส่วนของครัวก็มีบานเลื่อนแบ่งสี่ ภาพสวยงาม อุ๊ยสวยงามมากเลยนะคะ ยิ่งเวลาแสงมาเนี่ย อันนี้กระจก เขียว 6 มิลลิเมตร ตัดแสง สีบ้านของลูกค้าออกแบบได้สวยมากเลยนะคะ
บันได
บันไดอยู่ข้างนอก ตัวหนึ่ง
ประมาณ3นะ เอาขึ้นยาแล้วบันได
อยู่ข้างหลังบ้านตัวหนึ่ง น้องฟิว พ่อผ้าเหลืองของลูกค้า ผ้าเหลืองดำของลูกค้า